สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาทำกระถางต้นไม้ที่ทำมาจากผ้านะคะ ซึ่งเรานำผ้าที่ได้มามาชุบกับปูนซีเมนต์ที่เราทำไว้โดยอัตรา สองต่อหนึ่ง นะคะ ปูนซีเมนต์สองส่วนน้ำหนึ่งส่วนค่ะ แล้วนำผ้ามาชุบแล้วก็เอามาตั้งไว้ในแบบที่เราต้องการนะคะ จะใช้ตะกร้าผ้าหรือว่าจะใช้ถังแล้วแต่เราเลยค่ะ เมื่อแห้งแล้วนะคะ ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมง เราก็นำปูนที่ได้นะคะ มาทา แล้วก็ตากเพิ่มไปอีก สอง วันนะคะ แล้วก็พ่นสีได้เลยค่ะ